ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นของการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับโดยวันนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้มีการแจ้งเวียนไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติโดย หน่วยงานที่จะตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆของผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมีหน่วยงานใดบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเป็นคลิปแรกนะครับเพราะว่าเนื้อหาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดคุยในประเด็นของคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งในมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง ท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับ สำหรับคุณสมบัติตามมาตรา 49 เนี่ยนะครับในวงเล็บ 1 จะต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดตรงนี้นะครับหน่วยงานที่จะใช้ในการตรวจสอบได้ก็คือสำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นนะครับ วงเล็บ2เนี่ยผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนับถึงวันเลือกตั้งสำหรับผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นต้องมีอายุตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งท้องถิ่นกำหนดก็คือ 35 ปีตรงนี้เราสามารถตรวจสอบจากบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยนะครับ วงเล็บ 3 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้งในวันสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งตรงนี้นะครับเราสามารถตรวจสอบจากทะเบียนบ้านได้เลยนะครับว่าย้ายเข้ามาครบ 1 ปีหรือเปล่านะครับ คุณสมบัติในมาตรา 48 เบญจะแห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 นะครับ ในมาตรา 48 นี้นะครับวงเล็บ1เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันเลือกตั้งตรงนี้ก็ดูในบัตรประจำตัวประชาชนได้นะครับ วงเล็บ 2 สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าหน่วยงานที่เราจะตรวจสอบก็คือถ้าเป็นวุฒิปริญญาตรี ในประเทศไทยนะครับก็ตรวจสอบจากสถาบันการศึกษาที่สำเร็จมานะครับหรือถ้าวุฒิการศึกษา จากต่างประเทศนะครับก็ ติดต่อขอตรวจสอบข้อมูลได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ หรือถ้าเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภาตรงนี้เราจะต้องดูจากเอกสารที่ผู้สมัครเนี่ยนำมาประกอบการรับสมัครนะครับตรงนี้จะต้องให้เขานำเอกสารมายืนยันนะครับว่าเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกรัฐสภานะครับครับและนี่ก็เป็นวิธีการหรือหน่วยงานต่างๆนะครับที่เราสามารถจะตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งของเทศบาลนั่นเองนะครับรายละเอียดของการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยก็ยังมีอีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ